สวัสดีครับพบกับแมนอีกครั้งนะครับที่ช่อง Manfit และนี่เปียกและในวันนี้นะครับแมนอยากจะชวนเพื่อนๆมาฝึก Plank Challenge ใน 30 วันนั่นเองนะครับใน Challenge นี้นะครับแมนจะพาเพื่อนๆฝึกไปทุกๆวันเลยลงคลิปทุกๆวันให้ดูเลยนะครับว่าแมนได้ทำจริงไหมนะครับการฝึก Plank Challenge นะครับเดี๋ยวแมนจะมาพูดเหตุผลว่าทำไมต้องเป็น Plank ล่ะทำไมไม่เป็นท่าอื่นนะครับเพราะว่าการฝึก Plank เนี่ยมันเป็นการใช้กล้ามเนื้อที่โฮนะครับหรือการค้างนั่นเองการค้างกล้ามเนื้อไว้นะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อได้ใช้งานแล้วก็มันจะเกิดการเผาผลาญนะครับแคลอรี่ในร่างกายเผาผลาญไขมันในร่างกายนะครับทำให้นะครับเราได้ใช้แคลอรี่ได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะการ plank นะครับแล้วก็วันนี้จะพาเพื่อนมา plank กันนะครับเดี๋ยวจะมาพูดประโยชน์ของการ plank นั่นก็คือ1นะครับสามารถทำที่ไหนก็ได้ง่าย ๆที่บ้านนะครับเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปซิทอัพนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเล่นลูกกลิ้งก็ได้นะครับสามารถสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับและข้อที่2นะครับประโยชน์ของการ plank นั่นคือทำให้เผาผลาญไขมันได้ทั่วร่างกายนะครับเพราะการ plank อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นมันเป็นการค้างท่าไว้ใช่ไหมครับการโฮไว้มันจึงทำให้นะครับกล้ามเนื้อได้ใช้งานและเกิดการเผาผลาญไขมันได้ทั่วร่างกายนะครับและข้อที่3นะครับทำให้เราสามารถสร้างซิกแพคนะครับหรือสร้างแกนกลางลำตัวของเราให้แข็งแรงได้นะครับถ้าเราแกนกลางของเราแข็งแรงนะครับลำตัวของเรานะครับเวลาเรายืนเราก็จะ smart ขึ้นนะครับตัวเราจะไม่เบี้ยวเขวไปเขวมานะครับเพราะว่าแกนกลางลำตัวมันมีบทบาทสำคัญนะครับในการคงร่างกายไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยืนนะครับการนั่งการนอนหรือแม้กระทั่งการเราไปยกของหนักๆนะครับถ้าแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงก็เท่ากับว่ามัน support ให้เราบาดเจ็บได้น้อยลงหรือไม่บาดเจ็บเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วก็ข้อดีต่อไปนั่นก็คือทำให้กระดูกสันหลังของเรานะครับแข็งแรงนะครับแล้วก็กระดูกข้อต่อต่างๆเราแข็งแรงเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่ม challenge เริ่ม plank ในทุกวันนะครับสิ่งที่สำคัญเป็นลำดับต้นๆก็คือการจัดท่าทางให้ถูกต้องก่อนนะครับถ้าเราจัดท่าทางให้ถูกต้องแล้วเวลาเรา plank เวลาเราออกกำลังกายมันจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บที่น้อยหรือไม่บาดเจ็บเลยนะครับและมันจะทำให้การ plank ของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้มันโดนกล้ามเนื้อหน้าท้องโดนกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวการออกกำลังกายของเราจะไม่สูญเปล่าและมีประสิทธิภาพนั่นเองครับก็เริ่มจากให้เพื่อนเอาศอกวางที่พื้นนะครับศอกวางที่พื้นแล้วก็ ดันนะครับสะบักขึ้นแบบนี้นะครับเหยียดขาออกไปนะครับหลังของเราจะไม่แอนเด็ดขาดนะครับหลังของเราจะไม่แอนให้เรา จุดสำคัญนะครับให้เพื่อนม้วนสะโพกเข้ามานะครับขมิบก้นม้วนสะโพกเข้ามาหรือภาษาบ้านๆก็บิดบั้นเด้าเข้ามาแล้วก็ขมิบก้นค้างไว้นะครับนี่คือการแพลงที่ถูกต้องนะครับเราจะไม่โก่งหลังจนเกินไปนะครับ ถ้าเราโก่งหลังนะครับให้เรา จุดสำคัญเหมือนเดิมให้ม้วนสะโพกเก็บเข้ามาม้วนสะโพกเก็บเข้ามาและขมิบก้นถ้าเป็นผู้ชายนะครับขอพูดภาษาบ้านๆก็คิดซะว่าให้เราเอาเป้าชี้หน้าตัวเองนะครับให้เป้าชี้หน้าตัวเองอยู่ตลอดและค้างไว้นะครับอันนี้คือภาษาบ้านๆนะประมาณนี้อันนี้คือการแพลงที่ถูกต้องนะครับถ้าเราแอนหลังหรือโก่งนะครับโก่ง หลังมากเกินไปอันนี้คือท่าที่ผิดนะครับผมจะทำให้ไม่ค่อยได้กล้ามเนื้อหน้าท้องและแกนกลางลำตัวนะครับก็คือทำไปแล้วไม่ค่อยได้อะไรนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเราเหยียดขาไปไม่ได้ให้เราสามารถวางเข่าได้นั่นเองนะครับวางเข่าแล้วก็เอามือเอาศอกเนี่ยวางไว้ที่พื้นสำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะแพลงท่าไหนก็ตามจุดสำคัญจุดโฟกัสเดียวนั่นก็คือการบิดสะโพกเข้ามานะครับหรือบิดบั้นเด้าเข้ามาขมิบก้นถ้าภาษาผู้ชายก็ให้เป้าชี้หน้าตัวเองตลอดเวลานะครับและขมิบก้นเกร็งค้างไว้นะครับและอย่าลืมอย่ากั้นหายใจนะครับให้หายใจเป็นปกตินะครับผมและก็ท่าแพลงนะครับใน challenge 30 วันนี้นะครับแมนก็จะไม่ได้มีแค่ท่า plank ท่าเดียวหรอกนะครับเราสามารถเปลี่ยนสลับท่าไปเรื่อยๆได้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยแมนก็จะมีท่า plank ในท่าต่างๆมาแนะนำนะครับนี่อันนี้คือตาราง plank ต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกไปนะครับไปฝึกได้ตามใจชอบเลยนะครับเพื่อนๆอยากจะฝึกท่าไหนนะครับผู้เริ่มต้นใหม่อาจจะเริ่มจากท่าง่ายๆหน่อยนะครับแต่ใครที่มีหน้าท้องที่แข็งแรงแกนกลางลำตัวที่แข็งแรงแล้วเราก็สามารถเพิ่มท่ายากให้มันท้าทายกับ challenge มากขึ้นนะครับและนี่ก็คือตาราง challenge นะครับตารางท้าทาย plank ใน 30 วันของเรานะครับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับสามารถดูตามตารางนี้ได้นะครับว่าวันที่1นะครับเริ่มกี่นาทีเร่งกี่วิก็ว่ากันไปนะครับนะแมนขอยกตัวอย่างสำหรับคนที่เป็นมือใหม่วันที่1นะครับอาจจะเริ่มต้นที่ 20 วินาทีค้างไว้เอาวันละ 20 วิพอนะครับวันที่2ก็ให้ได้วันละ 20 วิวันที่3 20 วินะครับพอวันที่4ก็เพิ่มเวลาขึ้นไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับพอเราครบ 30 วันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าเวลาของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องและแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับและต่อไปที่แมนอยากให้ทำนั่นก็คือเพื่อนๆอย่าลืมถ่าย before after นะครับก็คือเพื่อนๆอัดวิดีโอเก็บไว้เลยนะครับว่าตอนนี้หุ่นก่อนเริ่ม challenge เราเป็นยังไงไม่อยากให้ไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักมากนะครับอยากให้โฟกัสเรื่องว่ารูปร่างของเราเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับใน 30 วันนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแมนจะไปขอ plank ก่อนนะครับว่าแมนสามารถ plank ได้กี่นาทีในวันแรกนะครับอันนี้คือ day 1ของแมนเลยนะครับเพื่อนๆก็ ลอง Plank ตามเลยก็ได้นะครับว่าได้กี่วินาทีเราก็จดสถิติไว้นะครับมีสมุดโน้ตจดไว้ว่าวันที่1เราได้กี่วินะครับวันที่2ได้กี่วิจนถึง30วันเราได้กี่วิแล้วมาดูพัฒนาการกันนะครับท่าฝึกของเราอาจจะไม่ต้องจำเจด้วยท่าเดียวนะครับอาจจะฝึกเปลี่ยนไปท่าต่างๆในเลเวลที่ยากขึ้นในเปลี่ยนไปท่าที่มันยากขึ้นนะครับ โอเคนะครับการ plank ของแมนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในวันแรกของแมนฝึก plank ได้2นาทีนะครับผมได้2นาทีเท่านั้นนะครับก็เกร็งล้าวไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาดูกันว่าจะได้กี่นาทีนะครับก็จะ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็จะเปลี่ยนท่า plank ไปเรื่อยๆเหมือนกันใน30วันนี้แมนตั้งใจว่าจะลงคลิปให้ได้ทุกๆวันนะครับให้เป็นพัฒนาการเพื่อนๆดูในทุกๆวันเลยนะครับอยากเข้าร่วม challenge นี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกแมนที่ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับว่าอยากจะร่วม challenge นี้นะครับและใครที่อยากจะเห็นพัฒนาการตัวเองไปด้วยเพื่อนๆสามารถ add เข้ามาในกลุ่ม Facebook นะครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มคนฟิตเปียนะครับเพื่อนๆสามารถ add เข้าไปในกลุ่มนี้ได้นะครับแมนเป็นแอดมินในกลุ่มนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปโพสต์พัฒนาการตัวเองได้ตลอดเลยนะครับว่าวันนี้ได้กี่นาทีวันพรุ่งนี้ได้กี่นาทีนะครับทำเป็น challenge ตัวเองเก็บไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราจะได้เห็นพัฒนาการของเราไปเรื่อยๆนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่แมนอยากจะแนะนำนะครับใน30วันนี้ถ้าเพื่อนๆหวังผลว่าจะลดไขมันให้ได้เยอะๆแล้วก็หนีไม่พ้นการเน้นการกินนะครับผมการกินสำคัญมากๆ 80% นี่คือการกินออกกำลังกายอีก 20% คำว่า 80 การกินก็คือเราพยายามไปเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับลดของหวานของมันของทอดให้มากๆนะครับก็ไม่ใช่ว่าอดเลยนะเดี๋ยวมันจะลงแดงไปซะก่อนนะครับก็กินได้แต่กินให้มันน้อยลงนะครับเราพยายามกินของที่มีประโยชน์มากขึ้นถ้าเพื่อนทำแบบนี้ได้แล้วก็แมนเชื่อว่าหุ่นของเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นและสุขภาพของเราจะดีขึ้นแน่นอนครับผม Plank ก็เป็นส่วนหนึ่งของ challenge นะครับก็อย่าลืมไปออกกำลังกายส่วนอื่นๆด้วยนะครับออกกำลังกายทั่วร่างกายด้วยนะครับก็ไม่ใช่ว่า plank อย่างเดียวนะและใน challenge นี้นะครับแมนก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้เพื่อนๆนะครับถ้าทำสำเร็จสิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะได้จาก challenge นี้ก็คือความภูมิใจนะครับความภูมิใจว่าเราสามารถทำได้นะครับว่าเราสามารถหันมาออกกำลังกายได้แล้วก็อีกความภูมิใจนึงก็คือหุ่นของเราได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอันนี้แมนจะดีใจมากๆเลยท่านเพื่อนมีหุ่นและสุขภาพที่ดีขึ้นไปนะครับแมนก็จะมาพัฒนาไปพร้อมกับเพื่อนๆแหละครับเรามา ร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปท้าทายเพื่อนๆอีกคนนึงนะครับ หรืออีกหลายคนนะครับ ให้มาร่วม challenge นี้แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของ Manfit ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกัน challenge พรุ่งนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I done been through a lot through the struggle I built myself. Now a nigga like the man of the year, but it's crazy I can throw a stack of dubs in the club next day to a show and it'll all reappear. I remember I ain't hot shit. Now I can go and spend a few racks on my ears, and if you want smoke, then it's up there. Ain't no nigga alive in this world I fear. But look at my wrist, it's dancing. Chop on me, do damage. Oh, new LA crib, a mansion. My money keep expanding. Oh, and yo bitch taking my candy.